โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์สามหก ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ตั้งแต่อนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นระดับประถมวัยจำนวน สองร้อยสามสิบสาม คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สองพันสองร้อยสิบสี่ คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สองร้อยสอง คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุพัฒน์ เตชาติ ผู้อำนวยการ และรองผู้อำนวยการ คือ นางสาวศิริวรรณ อรุณปรี นายเกรียงไกร เตชะวงศ์ นายแทน เพชรศิลาลักษณ์ และนายอเนก ไชยบุตร
Wave Beats Music.
การดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่สมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการแบบ Active Learning โดยพัฒนาการบริหารจัดการเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้ บี เอส เค ซี ซี พลัส ซี Model บี Balance Scorecard การบริหารงานสี่ด้านของโรงเรียนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ เอส Student การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เค Knowledge with Moral การจัดการเรียนรู้คู่คุณธรรมเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ซี Change การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซี Cooperation ความร่วมมือของบุคลากรทั้งในและนอกองค์กร Plus C Coach ผู้อำนวยการเรียนรู้ แนวทางในการดำเนินงาน ผู้บริหารสร้างความเข้าใจ และแนวทางในการดำเนินการจัดการเรียนรู้ โดยการเป็นผู้นำในการอบรม ให้ความรู้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ และโรงเรียนมีการจัดตั้งโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คณะครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ในแต่ระดับชั้น ร่วมกันสร้างรูปแบบ วิธีการสอน และออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย และรวบรวมเป็นคลังแผนการจัดการนิเทศติดตาม โดยมีผู้บริหาร หัวหน้าวิชาการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้าสายชั้น และผู้ที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกันกำกับนิเทศติดตามในระดับชั้นเรียน และในกิจกรรมพบผู้บริหารสัญจร โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อนำผลไปพัฒนา และปรับปรุงแก้ไขการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนให้ดีขึ้น ผลการดำเนินการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน เขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามเกณฑ์ของแต่ละระดับชั้น ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สามารถอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แก้ปัญหา และคิดอย่างมีวิจารณญาณ ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่น และมีความเป็นไทย ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม มีการยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย ครูและบุคลากรในโรงเรียนมีคุณภาพ จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ส่งผลให้ หนึ่ง ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จำนวน สิบห้า คน สอง ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถพื้นฐาน เอ็น ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในวิชาคณิตศาสตร์จำนวน สิบสอง คน และวิชาภาษาไทยจำนวน สอง คน สาม ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถพื้นฐาน โอเน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในวิชาคณิตศาสตร์จำนวน ห้า คน วิทยาศาสตร์จำนวน หนึ่ง คน และวิชาภาษาอังกฤษจำนวน หนึ่ง คน สี่ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศกิจกรรมตอบคำถามเสริมสร้างความรู้แบบออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ห้า นักเรียนได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมภาคเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับเหรียญทองชนะเลิศจำนวน สิบสอง รายการ ครูได้รับรางวัลคัดเลือกเป็นครูคณิตศาสตร์ดีเด่น ได้แก่ นางปราณีเขียวเพชร และนางธิตาพร วงชัย ได้รับรางวัลครูต้นแบบ โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ โรงเรียนวิถีพุทธต้นแบบระดับภาคสูงที่ หก และโรงเรียนที่มีผลการเรียนวิชาภาษาไทยยอดเยี่ยม ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าปีก่อนในระดับ สี่ ขึ้นไป